คลิปน้องแต่ว่าผม
สวัสดีค่ะทุกคน เรามาหาหลานไส้ ไปไมเนอร์บอกป้า
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ สวยงามใสใสใส บ่เป็นหยังป้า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 ไปเบิ่งเต่าทาน มีเต่าทานน้ำบ่
แม่น
ครับ
ถ้าหนู ใช่บักหมูเนี่ยไปเบิ่งอยู่บ้านบ่
ครับ
เอาไปให้ครอบครัว
ไหน น่ารัก อูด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 หนูเลี้ยงหมูน้ำบ่ลูก โอ้ หมูน้อย ตาเอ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  หนูอย่าเข้าไปเด้อหนูอย่าเข้าไปเด้อปะ มาไหมเด้อปะ นี่บัวเตาถ่านพ่อ
แม่น
เตาถ่านพ่อ เตาถ่านหลานไส้ค่ะพี่น้องค่ะ ที่
พุ่น
ที่จักไรนี่ ปุริ ที่จักไรนี่ ป๊าบ
แต่ว่าพุ่นเด้ต้นบัก
แต่เขาได้ไปบ้านอยู่บ่
มีต้นบักเลมอนพร้อมเด้
อืมอืม
นายมีต้นบักเลมอน
ดำหน้าบ่ อืม
นายมีต้นบักเลมอนนำ
คนเก่งหนูย่างดีๆเด้อสิลมเด้อ
นายมีต้นบักเลมอน
ครับป่ะ
พ่อ
ของมา อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ หน้าร้านไส้ เก่าไรกลัว เป็นยังไง เดี๋ยวนะ เปิดรถมาได้แมนบอ <laughs>
ทะเบียนมันคือกันแท้
กับไผ่
เลขทะเบียนรถเจ้าก็รถเพิ่น
กับหลานบ่ ว่าบ่แม่นเฮาสิถือเลขบ่ <laughs>
เอาเพิ่นบ่ส่วนก็บ่ได้เบิ่งเลยครับ
มันเป็นตะ
บ่ตัวละเบิ่ง
มันก็เป็นตะยู อันนี้ร้านไส้หวยค่ะพี่น้อง นามสกุลเดียวกันด้วยนะ
อืม
ทุกคน อ๋อ มันถึงบ่ล่ะหนูว่าถึงกับบ่เป็นหยัง
โอ้ยบ่ถึงก็บ่เป็นหยังดอก
ร้านอยากให้เฮาซิม บักกอก มันก็เป็นแต่อยู่แล้ว มันบ่ได้คืออยู่เฮาเฮาอยู่เฮียนอยู่ในบ้านเนาะ
สองหน่วยนี่ก็พอแล้วนี่
อย่าเพิ่งเป่าสิเก็บก่อน
มึงเด้อมึงเด้อพ่อสิโดดบักครับบักมันสิหัวลูกเด้อ
ผมใส่หลายๆเลยผมจะประกอบด้วยผมส่วนมากตำผมจะกินแต่เนื้อมะกอกเด้
มา
นี่เด้ขึ้นหลังไอ้ท้ายรถเจ้าเนี่ย
จะว่า
สามหน่วย